จำไม่ได้ <laughs> แรงมาก
เวนลบกระดานเวนแจกน้ำส้ม
นะคะ
ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ อ่า ก็รู้สึกว่า ครูบาอาจารย์ก็ให้ความเป็นห่วงให้ความหวังดีให้ความรัก แล้วก็ตั้งใจมีศรัทธาที่จะสอนแล้วก็ทุกอย่างก็ถูกต้อง ต้องดุครูครูที่ดีครูที่ดีก็ต้องดุ ครูที่ดีตอนเด็กๆก็อาจจะไม่ชอบโดนอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆก็ ที่อ่านออกได้เพราะครูทัศนี ที่ทำเลขได้เพราะครูอังกาบอะไรต่างๆเพราะครูมีความบริสุทธิ์ใจมีความเสียสละไม่เคยคิดถึงตัวเอง ทำยังไงแล้วก็เป็นห่วงเป็นทุกข์เป็นร้อนถ้าเกิดนักเรียน ไม่ดีแล้วมีปัญหาทางบ้านอะไรต่างๆก็และติดตามตลอดอันนี้มีมีเยื่อใยตลอดอันนี้ที่เราประทับใจอยู่โรงเรียนจิตรลดาและครูบาอาจารย์อันนี้คือความรู้สึกที่ มีเยื่อใยความรู้สึกที่ ความรักความอบอุ่นอันเนี้ยเป็นโรงเรียนที่มีความรักมีความอบอุ่น